นี่อ้าปากแยงเขี้ยวเหมือนจะตะครุบเหยื่อ แล้วดู มึงสักอะไรมาให้กู ฮะ ลิงเหรอ สวัสดีทุกคนผมอยู่กับผม jimsuriya นะครับ เรารู้จักรอยสักอยู่แล้วทุกคน มันสื่อถึงความ art นะครับ สมัยปัจจุบันนะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ย มันก็จะสื่อถึงความขลัง ความหนังเหนียวอะไรอย่างเงี้ย คลิปนี้เพื่อให้ทุกคนตัดสินใจชั่งใจให้ดีนะครับ เพราะว่ารอยสักเนี่ย เมื่อมันสักแล้ว มันอยู่บนตัวของเราแบบยาวๆเลยนะทุกคน เลือกช่างสักนิดนึง ไปดูกันดีกว่าครับว่ารอยสักสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงเนี่ยมันอาจจะต่างกันมากขนาดไหน ไป พูดถึง Angry Bird ทุกคนรู้จักนกจอมโกรธหน้าตาแบบนี้อาจจะอยากสักเล็กๆไว้บนมือ หรือแบบนี้ฉันโกรธแก น่ารักภาพความจริง Angry Bird ขำแรงไปนิดแม่ตกนรกแน่เลยเราอาโนชวาชเนเกอร์เพราะคนเหล็กรอยสักสวย อาจจะคิดถึง reference แบบนี้ แต่สิ่งที่ได้ก็คือแบบนี้ครับผมอาโนนอนน้อยเวอร์ชั่นนี้ มึงไปหายางลบมาลบที่แขนกูเลย อันนี้เป็นแบบมีมมีมนิดนึง คนนี้ลงสีสวย แต่หลีกเลี่ยงการวาดหน้า นกเหยี่ยวหรืออินทรีแบบแนวน่ารักนะครับ หรือแบบนี้เป็นแนวเท่เลยพญาเหยี่ยวถือนาฬิกาไว้ด้วยสายโหดแต่นี่คือสิ่งที่เขาได้ถ้าโทษที นี่อินทรีหรือนกพิราบครับเนี่ย ปลาก็เป็นหนึ่งในสัตว์ที่คนชอบมาสักกันเยอะๆนะอันนี้ก็เหมือนปลาทอง สักไว้ตรงแขนตรงขาก็ได้มันก็ออกแนวน่ารัก นี่เป็นแนวการ์ตูน สักไว้บนฝ่าเท้าสีสวยด้วย หรือแบบโหดๆเป็นปลาคาร์ฟบนแขนแบบยากุซ่า ดูหน้าเกรงขาม และดูนี่ซักเกอร์โทษที <laughs> ผมว่าจริงๆแล้วอาจจะสักปลาคาร์ฟแต่มันผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย Heart with the Arrow ฮิตมาก พ่อผมยังมีเลยนะครับ รออยู่ตรงนี้ แบบวัยรุ่นสมัยก่อนนะ เท่ดีแหละ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเทรนมันมาจากไหนดูสิ สวยงามมาก แล้วดูนี่ นี่อะไรอะหลังพี่เขาเนี่ยเต็มไปด้วยรอยสักเยอะแยะมากมาย และเขียนเป็นภาษาไทยด้วยว่า นินจามพญายมไฮยีน่าสื่อได้ถึงสัตว์รักฝูง และพร้อมจะช่วงชิง ก็ถือว่ามีอำนาจนะครับ ออกแนวน่ารักอันนี้เนี่ย แบบนี้ detail ชัดเจนมากขึ้น แถมแฝงด้วยความน่าเกรงขาม เหมือนจะหยอกหยอกแต่คือเอาจริง อยากจะสักแบบนี้แหละ แต่เกิดภาพมาเป็นแบบนี้ อ้าว ฮัลโหลเจ <laughs> ผมว่าน่าจะเป็นพิทบูลมากกว่านะครับ แต่ว่ามันก็ดูไม่ค่อยเหมือนหมา รอยสักแบบนี้ครับ Japan Girl เกอิชา นินจาญี่ปุ่น เขาจะคิดแบบนี้แต่ภาพที่เขาได้ โอ้ <laughs> detail ใช่ มีมวยผมมีการปักปิ่นบนหัว แล้วก็มีดาบนิดนึงนะน้องมีสิวด้วยอ่ะ สงสัยไม่รักษาหน้า บ้าบอ โจ๊กเกอร์ตัวละครที่ขำได้ฮามากๆ <laughs> น่ารัก น่าเกรงขาม รวมๆกันแอบน่ากลัวหลอนๆแบบจิตๆอ่ะ อันนี้ผมไม่ได้เชิญชวนไปให้สักนะ แต่ว่ามันเท่ ดูอย่างภาพนี้ดิ อันนี้ detail จริงเลยแบบใน comic โอ้โห เห็นหน้าแล้วแบบเสียงแล่นเข้าแก้วหู และนี่คือสิ่งที่เขาไปสักมา <laughs> อะไรเนี่ยโจ๊กเกอร์แบบนี้นะครับผมว่าเมากัญชาทุกคนแต่ว่าเท่นะชอบว่ะใจพี่ได้จริงสักรอยเนี้ยนะสาวกับสิงอยู่ด้วยกันน่าจะเป็นผู้หญิงสักปะ inner คือสิงสาวฉันคือคนที่ยิ่งใหญ่นี่มี story หรือแบบนี้ครึ่งสิงครึ่งคนแต่นี่คือสิ่งที่พี่เขาได้ <laughs> ไอ้นี้ถ้าไม่บอกนะผมไม่รู้เลยถ้าเป็นแนวการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะน่าจะเป็นการ์ตูนแนวหลอนๆนะที่หญิงสาวถูกทดลองกับสิงโตอะไรแบบนั้นน่ะอันนี้เป็น lion ครับแต่อยากแฝงความน่ารักก็เป็นแบบนี้ยิ่งใหญ่น่าเกรงขามดาบออกมายังไงสักออกมาได้อย่างนั้นนี่อ้าปากแยงเขี้ยวเหมือนจะตะครุบเหยื่อแฮ่แล้วดูมึงสักอะไรมาให้กูฮะลิงเหรอมึงไปหายังลบมาลบให้กูเลยนะดู Lion King <laughs> รู้ตัวอีกทีนะครับน่าจะเสียใจไปตลอดชีวิตการพลาดสักบนนิ้วแล้วเป็นไงอะพลาดจริงหรือสิงโตแบบนี้ detail ใกล้สมจริงนะแต่รูปทรงบิดเบี้ยวหัวมันแบบหลอนๆ <laughs> ยอดนักสืบปิกาจูเพิ่งผ่านมานะครับหนังซีรีส์ดีมากสนุกไปดูกันเลยแต่ผมยังไม่ได้ดูปิกาจูแบบเวอร์ชั่นปกติซึ่งเขามีการโกนขนออกก่อนแอบแอบหวั่นว่าถ้าเกิดขนขึ้นมาอีกเนี่ยปิกาจูจะอยู่ตามพุ่มและดูสิ่งที่เขาได้ ปิกาจูหน้าตาหื่นมากเลยนะงูน้อยน่ารักเป็นงูเขียวไม่มีพิษแต่แบบแอบใส่กระโหลกมาให้ดูมีพิษสงหรือแบบนี้เป็นแนวแบบพาสเทลผมชอบนะหรือจะเป็นแบบนี้ครับ detail แบบน้องเหลือมเป็นงูเผือกที่มีลายสีชมพูแล้วดูเขาวาดโอ้โคตรเศร้าทุกคนหวังว่าพี่คงจะแก้กันแล้วนะครับ tiger แนวน่ารักหรือแบบนี้ครับแนวหน้าเกรงขามคานลงมาจากแขนเลยแฮ่ <laughs> มีการเทียบของจริงด้วยน่ากลัวมากเสือขาวเหรอเออถ้าเอ็งรู้ว่าหลังพี่สักอะไรเอ็งจะไม่พูดคำนี้กับพี่นี่เสือเพ่นเป็นครูก็ไม่อยู่แล้วครับมีความ art แฝงอยู่นิดนึงไม่ได้ทำให้เป็นเสือแบบเหมือนจริงสักหลังน่องของพวกนี้มันให้ลองกันไม่ได้จริงๆนะเว้ยอะไรที่มันติดตัวยาวๆเนี่ยเราจะรู้สึกผิดมากนี่รถแท็กเตอร์สายทำฟาร์มถูกใจสิ่งนี้สักไว้เลยฉันเป็นชาวไร่นี่รถแท็กเตอร์ติดปีกตั้งแต่วันนี้ถึงวันนั้นฉันได้ดีเพราะมันเองแล้วดูรถแท็กเตอร์อ๋อรถอีแตนหรือเปล่าเนี่ยอุลตร้าแมนล็อกคอสัตว์ประหลาดออกแนวน่ารักญี่ปุ่นและสักที่น่องหูลายที่โคตรสวยน่าจะมีลายอื่นด้วยนะครับเหมือนมีเวทมนต์อะไรอยู่ข้างล่างอะหรืออุลตร้าแมนแบบ basic สักไว้ที่แขนน่ารักน่ารักนี่คืออุลตร้าแมนที่ได้ถ้าไม่มี ref อุลตร้าแมนมาก่อนผมก็ดูไม่ออกนะครับนึกว่ากุมารทองอ่ะเออ <laughs> อันสุดท้ายครับผมลายหมาป่าน้องน้อยน่ารักสักไว้ที่ปลายขาหรือแบบขั้นเทพสักไว้ที่กล้ามโอ้โหอันนี้ชอบนะมีลายมือสื่อว่าฉันทำให้มันกลายเป็นหมาป่านี่หรือแบบนี้ทั้งตัวมีลูกน้อยสองตัวแล้วมีคุณแม่อยู่ข้างหลังอันนี้คือสิ่งที่ได้แฮ่ <laughs> มันลิงเลยพูดตรงๆนะพี่นะตอนพี่บอกเขาเนี่ยพี่เน้นแม่แบบว่ามองปากนัชชานะคะ Wolf ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าหันมานะครับ